เดี๋ยวเรามาชม มาดูเหรียญกันบ้างนะครับเนาะ มาชมเหรียญหลวงพ่อมุม โฆสโกครับ หลวงพ่อมุมวัดนาสัก อำเภอสวีจังหวัดชุมพรครับผม เหรียญรุ่นแรก ปีสองห้าหนึ่งเก้าครับ รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่ง เหรียญรูปไข่นะครับ เนื้อทองแดงครับผม ด้านหลังครับ คุณเห็นไหมปกติ ตรงเลขยันต์นะจะนูนขึ้นมานะครับ ตัวหนังสือจะนูนขึ้นมาไอ้นี่ ลงล่างเลยครับอันนี้ เป็นหลุมลงไปข้างในครับเหมือนที่ว่าเหรียญบาท ที่เราเคยส่องให้ดูเนาะเอาลงให้ชมกันเนาะ ดูด้านหลังนะครับเนาะ เดี๋ยวก็แกะเดี๋ยวจะแกะออกให้ชมกันนะครับเนาะ หลวง พ่อหลวงมุม วัดนาสัก รุ่นหนึ่งครับ ปีสองห้าหนึ่งเก้าเนื้อ ทองแดง เหรียญรูปไข่ครับ วาจาสิทธิ์ครับพ่อหลวงมุม ให้ได้ดูได้ชมกันเนาะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบ รักและศรัทธา <coughs> ก็ว่ากันไปเนาะพี่บ่าวเอ้ย ดูกันไป ชมกันนะครับ ศึกษากันดูพิจารณากันไปครับผม พิจารณากันดูครับแกะออกจากกรอบแล้วครับ ในช่วง หูนี่แขวนจนสึกขาดหักเลยนะครับเนาะต้อง ต้องหูห่วงนะครับเนาะ พิจารณากันดูครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะ ปกติ ลายยันจะนูนเนาะ ไม่ชัดเลยอะตัวซับพี่บ่าวเอ้ย โอเค ด้านหลังปกติยันจะนูนขึ้นมานะครับเนาะแต่เนี่ย กัดลึกเป็นร่องลงไปนะพี่บ่าวคุณพิจารณาดูครับ ด้านหลัง สำหรับผู้ที่เคารพนับถือเท่านั้น ก็พิจารณาดูครับ ดูขอบเหรียญครับแต่ข้างในไม่ปรื้อนะครับขอบเหรียญเป็นฟันตั๊กแตนนะครับนี่ ตรงขอบเหรียญเนาะ พิจารณาครับผม ด้านหน้าของพ่อหลวงครับ พ่อหลวงมุมวัดนาสัก ปีหนึ่งเก้านะครับ ก็พิจารณากันดูครับพี่บ่าวเอ้ย ตรงห่วงฝั่งนี้นะข้างบนเนาะ ห่วง ขาด แล้วก็อันนั้นนะครับหักเนาะ พ่อหลวงมุมวาจาสิทธิ์ครับ ก็ศึกษากันดูครับผมพิจารณากันไปสำ เพราะรักเพราะชอบและศรัทธา ก็ฟังเสียงฝน กันไปกลางนะครับเนาะส่องพระฟังเสียงฝน อันนี้ก็ต้องปิดสัญญาณ Wi-Fi ถอดซิมการ์ดออกเนาะเราถึงจะ <laughs> ไม่กล้าเปิด ฟ้าร้องฟ้าผ่า อันนี้ปิดสัญญาณ ปิดสัญญาณ Wi-Fi ถอดซิมการ์ดเมม ออกเนาะถอดเมมนู่นนั่นนี่ออกเนาะในโทรศัพท์เนาะ ก็เลย เดี๋ยวซูมให้ชมครับผม ถ้าโทรศัพท์ตัดก็ ค่อยว่ากันใหม่รอบหน้านะครับเนาะ โอเคครับดู สึกหมดแล้วนะครับนี่ตรงหน้าตาองค์พระท่านเนาะจมูก คุณพิจารณาครับ ดูหน้าตาพ่อหลวงเนาะ จมูกปากตรงนี้ตรงนี้สึกหมดครับนี่ข้างหน้าเนาะ ที่องค์ชัดๆอือหือ ที่เคยเห็นเนาะ เนื้อเงิน ด้านบนครับ ก็หลวงพุทธคุณเข้มครับ หลวงพ่อมุมศักดิ์สิทธิ์ครับ ก็พุทธคุณก็ด้านคงกระพัน ก็ วาจาศักดิ์สิทธิ์ครับถ้าคุณนับถือได้นะ คุณดูตรงขอบเหรียญนะ ว่าพุทธคุณท่านครอบจักรวาลพ่อหลวง ตรงขอบเหรียญนะครับเนาะ คุณเดี๋ยวเดี๋ยว เรากลัวโทรศัพท์นี่ก่อนนี่ ขอบเหรียญจะเป็นอันนั้นเลยครับเนาะ เฉพาะองค์นี้นะครับ เฉพาะองค์นี้นะครับไม่ใช่ทุก <laughs> ไม่ใช่จะมาเป็นตำหนิได้นะครับ <laughs> ไม่รู้ถูกอะไรมาครับแต่ข้างในไม่ปุดลื่นเนาะ ไม่ชัดพี่เบา เฉพาะขอบเหรียญนะครับ ไม่ชัดไม่ชัด นี่นะพอขยับขยุกไปบ่อยนักโทรศัพท์ก็เนาะ ไม่ค่อยชัด คุณตรงดูตรงขอบเหรียญเนาะ แต่ข้างในข้างในไม่เปิดรื้อเลยครับ ข้างใน เหรียญนะ ยังเลี่ยม แต่ก็หน้าตาท่านก็สึกไปตามกาลเวลาเนาะ เดี๋ยวได้ให้ดูให้ชมกันครับ เดี๋ยวเราซูมในโทรศัพท์ให้ชมดีเนาะ ดูหน้าตาหน้าตาท่านเนาะ ดูตรงห่วงตรงหูห่วงนะครับเนาะ ก็พิจารณาครับ